เราต่างมาจากดาวคนละดวง อายเจ้าของดวงดาว เป็นดวงดาวที่ชอบกิน เที่ยว เล่นโซเชียล และเป็นแฟชั่นนิสต้า และนี่คือโอม เจ้าของดาวอีกดวง เป็นโลกที่ชอบเล่นกีฬา อยู่บ้าน ไม่เล่นโซเชียล และไม่ค่อยแต่งตัว เป็นสองดวงดาวที่แตกต่าง และไม่เคยคิดว่าจะได้โคจรมาเจอกัน แต่อยู่มาวันหนึ่ง เราต่างออกจากดาวของตนมาเจอกันที่ดาว Honda Access และมี HR มาแนะนำให้รู้จักกัน
น่ารักจัง
แล้วโอมก็ตัดสินใจจะตามจีบ
เฮ้ ย
โดยมีแม่สื่อเป็นตัวช่วย เราส่งความในใจผ่านขนม โน้ต และของขวัญต่างๆ จนได้เป็นแฟนกัน
<laughs>
แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้
เอ๊ะ
happy ending ความแตกต่างที่เรามาจากดาวคนละดวง อายุก็แตกต่างกันหลายปี ความคิดก็แตกต่าง ต้องใช้เวลาปรับนานอยู่พอสมควร โดยในช่วงเวลานั้น ต่างคนก็ได้ซึมซับความรู้สึกนึกคิดแต่ละคน ปรับความเข้าใจมาโดยไม่รู้ตัว หลังจากนั้นเมื่อดาวของเรามาใกล้กันมากขึ้น เราก็เลยตกลงแต่งงานกัน และได้มายืนอยู่ตรงหน้าทุกคนในวันนี้